สวยเป๊ะปังไร้ที่ติซุปตาร์หนึ่งเดียวใส่ผ้าไทยชาวเขาขึ้นบนรันเวย์ระดับโลก ต้องขอชื่นชมเลยว่านางเอกซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทย แพนเค้กเขมนิจเป็นสาวสวยที่มีรูปร่าง perfect ไร้ที่ติมากๆ แถมยังดูสวยสง่างามนางพญาทุกครั้งที่เธอได้สวมใส่ผ้าไทย เฉิดฉายบนรันเวย์ อย่างล่าสุด แพนเค้กเขมนิจบินลัดฟ้าไปทำงานไกล ถึงประเทศฝรั่งเศส สวมใส่เสื้อผ้าบนรันเวย์ได้อย่างสง่างามไม่อายสายตาใคร โดยเจ้าตัวก็ได้เผยภาพสวยๆ พร้อมข้อความสุดภูมิใจว่า ผ้าไทยสู่สากลอีกครั้ง ผ้าชาวเขาที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ และครั้งนี้ก็ยังคงเป็นสีแดงแรงฤทธิ์ที่พี่พิมพ์และแพนชอบ ขอบคุณพี่พิมพ์มากๆนะคะ ท่ามกลางเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว